มาส่งข้าวให้คุณยมค่ะ
อ๋อเชิญค่ะเดี๋ยววัดไข้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สามหกจุดเจ็ดค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ข้าวค่ะ
ร้อนอากาศมันร้อนเมืองไทยใช่ไหม
สวัสดีครับน้องโรเซ่ครับพี่ชื่อยมนะครับคนที่สั่งข้าวน้องเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับ
อุ้ยน้องโรเซ่น่ารักมากเลยครับตัวจริงพี่น้อง
เฮ้ย แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอพันห้าแค่นี้เหรออะไรวะกูรอไปชั่วโมงกูเจอหน้าไม่ถึงสิบวิกลับซะละ
น้องพิตตี้มาส่งข้าวราคาพันห้า มึงจะให้น้องเขาอยู่ป้อนข้าวมึงเหรอก็บอกแล้วไงแค่มาส่งพี่น้องครับ
โอ้โหแต่ก็นั่นแหละนี่ถ้าได้เสียวแค่เนี้ยเห็นแค่นี้เนี่ยจะสั่งทำไมตั้งพันห้ากูดูไอจีน้องเขาก็ได้ควายเอ้ย
เออ นั่นดิพี่น้องครับนี่ไอยมกูบอกให้นะพันห้าเนี่ยมึงเรียกเด็กนั่งดิ้งมานั่งยังคุ้มกว่าอีกพี่น้องครับ
ใจเย็นๆเรื่องนี้ ดินเขาไม่ยอมเสียหน้าอยู่แล้วเว้ย ลินเอายังไงดีอะน้องเขาไปแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ทำแบบนี้มันก็หยามกันเกินไปเว้ยยมเว้ยมาส่งแป๊บแป๊บกลับซะละ ลินอะไม่ยอมหรอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนดูดิ ไอ้วอก เอาไข่ดาวเนี่ยไปเก็บไว้ในครัวเว้ย
อะไรวะ
ยมเห็นอะไรไหมวะ ข้าวที่สั่งมาสิบกล่องอะไข่ดาวมันไม่ครบรีบโทรหาที่ร้านแล้วก็ให้น้องโรเซ่เอาไข่ดาวมาคืนด่วนเลยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลยสักกลินแค่นี้ยมก็ได้เจอน้องโรเซ่แบบไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแล้วอะขอบคุณมากเลย
ชั่วจริงๆสมแล้วที่มันคือศักรินดาวร้าย
เป็นไงล่ะเดี๋ยวกูจะจัดการเอง ฮัลโหลครับ ครับผมผมยมนะครับคนที่สั่งข้าวสิบกล่องเมื่อสักครู่นี้ครับ พอดีนะครับไข่ดาวมันขาดไปฟองหนึ่งครับ ให้น้องโรเซ่เอามาคืนด่วนเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ แค่นี้ก็ได้เจอน้องโรเซ่แบบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้วโว้ยเฮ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 ้ย
นี่มึงเป็นใคร
สักกลินไง
ศักรินอยู่ฝั่งนี้
ตรงนี้ ยม เฮ้ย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 
ไข่ดาวมาแล้วค่ะพี่
ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทางร้านส่งไข่ดาวมาให้ไม่ครบ
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะพี่เข้าใจจ้ะ
นี่ค่ะ
เออพี่ถามอย่างหนึ่งนะไอ้ไข่ดาวเนี่ยมันเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ค่ะ
แล้วมันเป็นไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมียครับ
โอ้โหไอ้บ้าไก่ตัวเมียสิครับพี่น้องครับตัวผู้บ้านป้ามันไข่ได้เหรอ
พูดไม่คิดมันอาจจะเป็นไก่กระเทยก็ได้ เพราะว่าไก่กระเทยมันมีสองเพศนะเว้ยมันก็สามารถไข่ได้ไง
เออ
เออ
นี่ค่ะ
เขาทางร้านใช้ไข่เบอร์อะไรครับเนี่ย
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พี่รับไปเถอะนะคะหนูมีออเดอร์อีก
อ่าพี่เข้าใจว่าน้องโรเซ่รีบไปแต่ว่าพี่ถือเคสไงครับถ้าเป็นไข่เบอร์ศูนย์เนี่ยพี่กินไม่ได้พี่จะถือว่าชีวิตพี่เนี่ยศูนย์สิ้น ถามร้านหน่อยได้ไหมครับว่าเขาใช้ไข่เบอร์อะไร
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ ที่ร้านเราใช้ไข่เบอร์อะไรอะคะ ที่ทำไข่ดาวให้ลูกค้าอะค่ะ เบอร์หนึ่งเหรอคะโอเคค่ะ เบอร์หนึ่งค่ะพี่
เบอร์หนึ่งโอ้ยขอโทษน้องพี่กินไข่เบอร์หนึ่งไม่ได้จริงๆเลยอะพี่ถือเคสเพราะว่าชีวิตพี่มันจะโดดเดี่ยวอะ พี่อยากกินไข่เบอร์เก้าอะครับมีไหม
ไอ้ยม ไข่ไก่เขามีแค่เบอร์ศูนย์ถึงเบอร์หกเบอร์หกที่เล็กสุดแล้วพี่น้องมึงกินเบอร์เก้าเนี่ยมึงกินไข่จิ้งจกเลยนะพี่น้องครับ
อืม เหรอ
ครับ
แป๊บนึงนะครับน้อง
เออทำไมวะ
มึงจะขัดกูอะไรนักหนาเนี่ยฮะมันเป็นวิธีที่กูจะดึงน้องโรเซ่ให้อยู่กับเรานานๆเขาจะหรือเปล่า
กูเข้าใจพี่น้องครับแต่ถ้ามึงจะดึงนานๆเนี่ยขอให้มึงแบบเนียนๆหน่อยได้ไหมปัญญาอ่อนว่าไข่ไก่เบอร์เก้าเล็กเท่านิ้วก้อยเนี่ย
ไม่ต้องเลยมันเป็นวิธีของกู น้องโรเซ่
ไปแล้ว
แล้วมึงไปเอาไข่เขาไว้ทำไม
กูโดนเต้าน้องเขาสะกดพอน้องเขายื่นกูเลยเคิมรับ
เพราะมึงคนเดียวเลยเนี่ยมึงขัดจังเลยขัดอยู่นั่นแหละกูอุตส่าห์หาวิธีดึงน้องโรเซ่เขาอยู่กับเรานานๆไง
โอ้ยเป้งมึงไม่ต้องไปด่าพี่อู๊ดมันเลยนี่เรื่องอื่นมีให้ยื้อตั้งเยอะตั้งแยะมากมายมึงไปเลือกเบอร์ไข่เนี่ยนะ
ก็กูคิดได้แค่นี้แหละ
โอ้โห
แล้วกูก็ดึงน้องเขาไว้นานไหมล่ะ
นานแค่ไหนมันก็ไม่คุ้มพันห้าหรอกเนี่ยเฮ้ยโอ้ยแป๊บเดียวเองอะเสียวกระปิดกระปอยมากเลย
เห็นไม่เต็มตาเลยกูเดี๋ยว
เออ
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ